ในโลกของรถจักรยานยนต์ครอบครัวไม่มีชื่อไหนที่คนไทยคุ้นเคยมากไปกว่า Honda Dream รถคู่ใจของคนไทยมานานหลายสิบปี และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้อัปเกรดความคลาสสิกให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ กับ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ครบถ้วน แต่เพิ่มเติมด้วยดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีประหยัดน้ำมันและความทนทานที่เป็นจุดขายมาโดยตลอด มาดูกันว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง การออกแบบภายนอก Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ดูดี เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมที่คงเอกลักษณ์แบบดั้งเดิม แต่ถูกปรับให้สว่างและทันสมัยมากขึ้น ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรง แต่ยังเป็นมิตร ตัวถังออกแบบให้มีเส้นสายเรียบหรู พร้อมด้วยลวดลายกราฟิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น โดยเฉพาะในสีใหม่อย่าง แดงเทาเมทัลลิก และน้ำเงินดำด้าน ที่โดดเด่นบนท้องถนนอย่างชัดเจน สมรรถนะและเครื่องยนต์ ขุมพลังของ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ คือเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐาน อี ซี อี อาร์ สี่สิบ ที่ได้รับการปรับปรุงให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และผ่านมาตรฐานยูโร ห้า ระบบเกียร์แบบโรตารี่ สี่ ระดับช่วยให้ขี่ง่ายนุ่มนวลเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่ใช้รถเพื่อการทำงานโดยยังคงความทนทานสูงใช้งานได้ยาวนานแม้ใช้ในงานหนัก เช่นส่งของหรือวิ่งระยะทางไกลทุกวัน ความสะดวกสบายในการขับขี่ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ได้รับการปรับปรุงในเรื่องของความสบายในการขับขี่ เบาะนั่งหนานุ่มรองรับสรีระทั้งผู้ขี่และผู้โดยสาร พร้อมแฮนด์ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยลดความเมื่อยล้า ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่ให้การทรงตัวที่ดีแม้ในถนนขรุขระล้อซี่ลวดขนาด สิบเจ็ด นิ้วให้ความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้ดีเหมาะกับการบรรทุกสิ่งของในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีและฟังก์ชันใหม่ แม้จะเป็นรถรุ่นพื้นฐานแต่ Dream หนึ่งร้อยสิบ ก็ไม่ลืมเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้งาน ด้วยแผงหน้าปัดดีไซน์ใหม่อ่านง่ายมีไฟแสดงสถานะที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นไฟเกียร์ว่างไฟน้ำมันหรือไฟเตือนระบบหัวฉีด ระบบกุญแจนิรภัยใหม่พร้อมม่านปิดช่องกุญแจและเบาะนั่งที่สามารถเปิดเพื่อเก็บของเล็กๆน้อยๆ เช่นเอกสารหรือเครื่องมือฉุกเฉินได้ เหมาะกับผู้ใช้ทั่วไปและวินมอเตอร์ไซค์ที่ต้องการความสะดวก ความคุ้มค่าและการใช้งานจริง สิ่งที่ทำให้ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ได้รับความนิยมเสมาอามาคือ ความคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นราคาจำหน่ายที่เข้าถึงได้ง่าย ค่าบำรุงรักษาต่ำอะไหล่หาง่าย และมีศูนย์บริการกระจายทั่วประเทศ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน บาทแล้วแต่สีและดีลเลอร์ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยสำหรับรถที่ใช้งานได้จริงในทุกวัน ทั้งส่งของไปตลาดหรือใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป ตัวเลือกสีและรุ่นย่อย Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีหลักได้แก่ สีแดงเทาเมทัลลิก สีน้ำเงินดำด้าน สีขาวมุกเทา โดยมีให้เลือกทั้งแบบล้อซี่ลวดและล้อแม็ก ขึ้นอยู่กับความชอบและสไตล์การใช้งานของแต่ละคน สรุป หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ครอบครัวที่เน้นความประหยัด ทนทานและใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือพื้นที่ชนบท Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุด ด้วยการออกแบบที่เรียบหรูระบบเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน และชื่อเสียงเรื่องความอึดที่ยาวนานหลายสิบปี Dream หนึ่งร้อยสิบ ยังคงรักษาสถานะของรถครอบครัวในฝันได้อย่างสมชื่อ